สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Bake นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาจัดทีมตีบอสกิลนะครับทั้ง สาม ตัวนะครับ เริ่มต้นด้วยทีมแรกนะครับ เป็นทีมตีบอสมังกรนะครับ ใช้ทีมเดิมครับเป็นทีมอะโฟกาโตนะครับ การจัดท็อปปิ้งนะครับดาร์กช็อคนะครับใส่โจมตีล้วนนะครับ อะโฟกาโตใส่โจมตีล้วนนะครับ เอ เค ใส่โจมตีล้วนนะครับ แกะใส่ cool time ล้วนนะครับ แวมไพร์ใส่โจมตีล้วนนะครับ เริ่มเล่นนะครับให้ปิด auto ก่อนนะครับ cool time เอ เค อยู่ที่หนึ่งวินะครับ กดน้องแกะนะครับ พอถึงบันไดนะครับให้กด เอ เค นะครับ ตามด้วยอะโฟกาโตนะครับ แล้วก็ auto เลยนะครับ ทีนี้ก็ปล่อยให้ทีมเราโจมตีมังกรเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะ บอสมังกรนี้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นบอสแรกนะครับ เดี๋ยวขอเล่น speed คลิปเลยนะครับ
Two thousand years later.
บอสที่สองเป็นบอสที่ยากที่สุดนะครับ บอสเทวทูตนะครับ ทับทิมนะครับใส่ cool time ล้วนนะครับซากุระใส่โจมตีล้วนนะครับออบรอง cool time ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ส่วนข้าวลายนะครับใส่โจมตีล้วนนะครับแวมไพร์ใส่โจมตีล้วนนะครับ ลุงอามอนใส่ลดความเสียหายล้วนนะครับ ทีมนี้นะครับผมจะเน้นกดมือเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวมาดูหลักการกดนะครับ มาถึง wave แรกนะครับ กดทับทิมครับซากุระข้าวลายแวมไพร์ครับ ลุงอามอนไม่ต้องกดนะครับ ลุงอามอนจะกดตอนที่เสาของบอสโผล่มานะอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ตอนนี้เสาโผล่มาแล้วนะครับ ให้กดทับทิมครับ ตามด้วยซากุระนะครับ ข้าวลายครับ ลุงอามอนแวมไพร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ลุงอามอนนะครับจะแชร์ damage นะครับ ไปถึงบอสเลยนะ เดี๋ยวรอรอบที่สามนะครับ อันนี้กดซากุระกับแวมไพร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอบที่สามร้อยเสาโผล่มานะครับ เสาโผล่มาแล้วนะครับ ให้กดทับทิมครับ ตามด้วยซากุระนะครับ เข้าลายแวมไพร์แล้วก็ลุงอามอนนะครับ นี่ครับปิด job บอสนะครับ ถ้าตีเวลสูงๆก็กดเรียงประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้บอสเลเวลสามนะครับ ปิดได้สบายๆนะครับ
Three hours later.
บอสสุดท้ายนะครับ บอสชะเอมนะครับ จะใช้ทีม summon นะครับในการโจมตีนะ ครั้นใส่โจมตีล้วนนะครับ น้ำตาลหิมะใส่โจมตีล้วน พายฟักทองใส่โจมตีล้วนนะครับ หอยนางรมใส่ cool time ล้วนนะครับ แล้วก็แกะใส่ cool time ล้วนนะครับ ทีมนี้ให้เพื่อนๆปล่อย auto เลยก็ได้นะครับ ปล่อยให้ตีเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะ เดี๋ยวมาดู damage ที่ได้กันนะครับ บอสชะเอมเลเวลหกนะครับ ได้มาสามหกล้านนะครับ damage นะครับ บอสที่ทำได้นะครับ ขึ้นอยู่กับกิลด์ที่เราอยู่ด้วยนะ วัตถุโบราณในกิลด์นะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ